แจกสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นำไปทำเป็นน้ำยำแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดได้ในเวลาเดียวกันครับผมพร้อมกับเคล็ดลับต่างๆในการทำและวัตถุดิบที่ใช้นะครับแซ่บโดนใจแน่นอนครับพี่บิ๊กก็ฝากกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูกันด้วยนะครับใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนนะครับ500 กรัมพริกเขียวจินดา200 กรัมครับผมพริกขี้หนู50 กรัมครับกระเทียมจีน500 กรัมครับผมผักชีพร้อมราก150 กรัมครับเพิ่มความแซ่บซ่าด้วยใบสะระแหน่นะครับ10 กรัมน้ำกระเทียมดอง100 มิลลิลิตรนะครับพร้อมหัว3หัวครับแล้วก็น้ำปลาแท้400 มิลลิลิตรผงชูรส15 กรัมเกลือแกง20 กรัมครับผมตามด้วยน้ำมะนาวคั้นสด 100% ของเอโร่ถุงนี้เลยสะดวกรวดเร็วมากๆนะครับทุกคนไม่ต้องคั้นน้ำมะนาวให้เสียเวลาครับเพราะว่าเขาเป็นน้ำมะนาวคั้นสดเหมือนกันนะครับเปิดออกมาหอมน้ำมะนาวมากๆเลยครับผมสูตรนี้ใส่ลงไป1ถุง500 มิลลิลิตรครับจากนั้นก็นำไปปั่นให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่าทำง่ายมากๆเลยครับผมรสชาติออกมาก็หอมแล้วก็แซ่บมากๆเลยครับสูตรนี้นำไปทำเป็นน้ำยำก็ได้นะครับนำไปทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ครับเป็นสูตรทำเยอะเลยนะครับทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปจัดน้ำมะนาวคั้นสดแท้ 100% ตาเอโร่นะครับหาซื้อได้ที่ห้างแมคโครทุกสาขาทั่วประเทศเลยครับผมและก็นำสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลย